เอา
ว่ายังไงบอลยังอยู่ที่ยาฮุดดา ฮุดดาชัดออกไปลูกนี้ ว่ายังไงบอลยังอยู่ที่เอสโฮม เอสโฮมว่ายังไงลูกนี้ซัดไปเข้ามือผู้รักษาประตูว่ายังไงลูกนี้ ติดบล็อก โอ้ในประตู
เบนสลับเสื้อก็ได้มันปิดน้องหน่อยมัน
ว่ายังไงบอลยังอยู่ที่เอสโฮมเอสโฮมว่ายังไงลูกนี้ โอ้บังเบนบังบอลดีมาก
ฮะ ไม่ปืน
เดี๋ยวนะเกมไม่นั่นดิ
เกมไม่แน่งดิ
ว่ายังไงบอลยังอยู่ที่เบาหวาน ซัดมาลูกนี้ ว่ายังไงโอ้ ว่ายังไงลูกนี้โอ้ ว่ายังไงฟังมา โดนมงสกัดไปโอ้จูอาเล่นเหมือนตะโก้เลย บางสีว่ายังไงลูกนี้ติดยาฮุดดาแอบแคทนิดหนึ่ง ว่ายังไงลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู วางมาให้บังฮัมดันฮัมดันว่ายังไงลูกนี้ ยาวไป ออกหลังไป โยกซ้ายโยกขวาว่ายังไงลูกนี่โอ้หลุดไปแล้วว่าไงโอ้ คิดว่าชัดไปหน้าแต่มันมาหลัง ว่ายังไงลูกนี่ ว่ายังไงติดบล็อก ว่ายังไงยาอุดดาเลยว่ายังไงสัดไปลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู ว่ายังไงบอลยังอยู่ที่เอสโฮม บอลสกัดขึ้นมายาอุดดาโอ้ โหจูอาโมงลูกนี้เกือบบินเลยจูอา ว่ายังไงบังซีด เปิดขึ้นมาลูกนี้ ออกไป ว่ายังไงบอลยังอยู่ที่ ทีมเบาหวาน ซัดไปโอ้ ไม่มีตัวเติมกับลุงนี่ ว่ายังไงบอลยังอยู่ที่บังซีด บังซีดว่ายังไงลูกนี่ โอ้ ว่ายังไงยาฮุดาลุงนี่ โอ้ว่ายังไงบังเบนส่งให้ยาฮุดาฮุดาฮุดาหลอกลุงนี่ให้บังเบนซัดไปโอ้เข้าหน้า ว่ายังไงบอลยังอยู่ที่เอสโฮ เอสโฮว่ายังไงติดฮัมดันเบาหวานฮัมดันว่ายังไงเข้า ขวาลุงนี่จะซัดไปออกไป
แบบไม่ต้องเรือแหละ เฮ้ยบอลดิบอลเลย มาจาก ยังเลย เรือมาวันนั้นแหละเหมือนในเรือไม่ทันเลย พอดี แต่เหมือนกับมันยกมัน ตั้งว้ามา
เบาหวานจะได้เลยทำทันทีได้เลยโอ้ ติดบล็อก หลุดหลังแล้วลุงนี่ช่างสันช่างสัน โอ้ช่างสันยิงออกครับลุงนี่ ดูอยู่นี่ครับช่างสัน เข้ามือผู้รักษาประตูของเอสโฮม ว่ายังไงยังสัน เบาหวานจะได้เล่นขึ้นมา บังเบนให้ฮัมดันติดบล็อกลูกนี้
เบาหวานเล่นเบาหวาน
ว่ายังไงส่งผิดพลาด โอ้เข้ามือรักษาประตู โอ้ยาฮุดาจะโมง
เดี๋ยว เอา
ว่ายังไงลุงนี้ใจให้ช่างสัน บังซีดมาว่ายังไงลุงนี่ ยิงไปติดบล็อก
ถามหัวแม่เลย โอ้หัวแม่
อ้าว อ๋อ แล้วใครลุงล่ะ บังเดริส
ว่ายังไงเข้ามือผู้รักษาประตู
ตายนี่ดิล่ะ
ผู้รักษาประตูของเอโฮไม่กับบางซีด บางซีดซัดไปลูกนี้โอ้หน้าประตูจะบิน หน้าประตูจะบินแต่บินไม่ได้ไม่มีปีก
ฮะ
วางมาลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู
เล่นบ้างเล่นบ้างเดี๋ยว บังเดริสบังเดริสตายนี่ดิ เอาตายถึงบอลปอบกรอบเหล็กซิบยืนดิ
ว่ายังไงบอลยังอยู่ที่เอสโฮมบางซีดว่ายังไงลูกนี้
เอาพอตายถึงเหล็กซิบบอกดาวบังอุบเนาะ
โอ้ ออกไป
เด็ก10นั่น
เออถึงเหล็ก
พ่อตาหน้าถึงเด็ก10นี่
เออ
ว่ายังไงบอลยังอยู่ที่เอสโฮม เอสโฮมว่ายังไงติด ยาวดาคืนหลัง ว่ายังไงให้กับจูอาอย่าชิงกัน โอ้ว่ายังไงลูกนี้บังซีดโอ้ให้กับช่างสัน โอ้ ให้กับยาวุดา ว่ายังไงช่างสันลูกนี้ให้กับ บางยาเข้ามือผู้รักษาประตู โอ้ว่ายังไงทันว่าแล้ว โอ้นายบ้านเฟนลงไปแล้ว โอ้นายบ้านเฟนวิ่งไปลูกนี้โอ้
แปดเยอะเลย ฮิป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  ฮิปใน number one เลย
ซัดไปลูก
ฮิปใน number one นี่มา
นี่
ขวดนะบอก
โอ้เข้ามือผู้รักษาประตู แต่ยังได้บังสิทธิ์ ว่ายังไงได้ทำดันลูกนี้ ซัดไปเรียบร้อยนะลูกนี้
อะไรเลย สก็ได้เหรอ
แค่พอถึง12บอกนะ
12
นาทีนะ
12 สก็ได้นี่ดำถือเป็นไม้มากูถือเองมาไปถือไป10 12 12บอกมาอุบมาเลย12บอกมาอุบมา12ได้สก็ได้นะเซรุ่นเลย
ว่ายังไงช่างสัน
3-1 3-1ออกมา
ช่างสันคือหลังให้กับ
3-1 3-1
บังซีให้กับช่างสันอีกที
ได้ถือน้ำดิตั้งเลย
ว่ายังไงลูกนี้ โอ้เรียบร้อยเหมือนกันครับ
4-1แหละ4-1 สู้ตัวเอง เทหนึ่ง
ว่ายังไงลูกนี้ให้กับนายบ้าน นายบ้านให้หำดันหำดันว่ายังไงสั้นซ้ายไป go go go
คมมัน เทสอง จนการเต็งลงเลย เทสองเลยเทสองเฮ้ยเปิดจะตีเสมอได้เดียว มา ลังมา ลัง
คืนหลังไปลูกนี้
ตีเสมอ
ว่ายังไงทันว่า
ซุ่มสอีกอีก
ให้กับบังมาลิก โอ้ลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู ให้กับนายบ้าน นายบ้านเฟนให้กับบังเบน เบนให้กับอำดันซัดไปลูกนี้ เอาหน้า ซัดไปอีกทีโอ้